คนผมอั้นนะครับ บอกตรงๆเลยนะว่าตอนที่ผมเริ่มเล่น Valorant ใหม่ๆนะครับผมทำพลาดเยอะมาก
ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร
พลาดจนแทบจะอยากเลิกเล่นไปเลยก็มีนะครับผมแต่ว่าพอเพื่อนๆนะครับที่ดึงไว้เล่นต่อเลยทำให้ผมเจอ 3 บทเรียนใหญ่ที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อที่มือใหม่คนอื่นๆนะครับจะได้ไม่พลาดแบบผมครับ ความผิดพลาดของผมข้อที่1นะครับก็คือว่าผมไม่ตั้งค่า Sens แล้วก็ Crosshair นะครับก่อนที่ผมจะเล่นนะ ก็คือตอนแรกนะครับที่ผมเล่นนะครับผมใช้ค่า default หมดเลยนะครับที่ระบบเกมมันตั้งมาให้นะครับผมก็เลยไม่ได้ตั้งค่า Sens ไม่ได้ปรับ Crosshair นะครับยิงยังไงก็ยิงไม่โดนนะครับด้วยความที่ผมมาจากสาย MOBA นะครับเพราะว่าผมเล่นเกม LOL มาก่อนนี้นะครับเลยทำให้ DPS นะครับมันชินมือกับที่ว่า DPI มันสูงมากๆนะครับพอเวลาเล่น Valorant นะครับหันมาแว็บเดียวนะครับก็คือหลุดหัวศัตรูไปหมดนะครับยิงไม่โดนสักนัดนะครับ เจอใครหรือว่าดวลกับใครนะครับ ก็แพ้ตลอดนะครับ ตอนนั้นนะครับบอกเลยว่าท้อครับ แล้วก็เล่นไปก็ง่วงด้วยนะครับ เพราะว่าตายไปก็ต้องนั่งรอเพื่อนเล่นดูเพื่อนเล่นนะครับ จนแทบจะอยากเลิกไปนะครับผมได้เริ่มไปหาวิธีนะครับ ดูวิธีการฝึกจาก YouTube นะครับ จนเจอเรื่องการตั้งค่า Sens แล้วก็ Crosshair มันยังไงยังไงนะครับ จนผมไปเจอค่าที่มันเหมาะกับตัวผมเองนะครับ แล้วเมื่อผมปรับแล้วนะครับ ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนทันทีไปเลยครับ ยิงโดนมากขึ้นนะครับ มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเล่นสนุกมากขึ้นนะครับ ข้อผิดพลาดต่อมาของผมนะครับ ที่มือใหม่นะครับ ต้องเคยเจอแน่ๆเลยก็คือการยิงไปด้วย การเดินไปด้วยนะครับ แล้วก็กดยิงค้างนะครับ มันทำให้เรายิงไม่โดนนะครับ ก็คือว่าตอนที่ผมเจอศัตรู1-1นะครับ ผมก็ตกใจมากๆ แล้วก็ใจเต้นแรงมือก็รีบกดยิงค้าง คิดว่าถ้าเกิดว่าใครยิงก่อนน่ะ มันจะต้องมีโอกาสโดนแล้วคนนั้นจะต้องตายบ้างละ จังหวะใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็คือกระสุนกระจายนะครับ ผมยิงไม่โดนเลย แล้วก็ตายเองทุกที จนผมว่า เอ๊ะ มันเป็นที่ปืนหรือว่าเป็นที่เราวะ เพื่อนก็มาบอกกับผมตรงๆเลยว่า อั้น เวลาเล่นน่ะ เวลาเล่น Valorant น่ะ อั้นต้องหยุดแล้วยิงนะ ไม่ใช่เดินยิง แล้วก็ถ้ายิงกดรัวๆ มันไม่โดนหรอก โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใช้ปืน Vandal นะ อันต้องแบบยิงให้จังหวะมันแบบ3นัดพอ แล้วมันจะแม่นกว่า ตอนแรกนะครับผมก็ยังติดนิสัยเดิมอยู่ ตื่นเต้นจนแบบทำอะไรไม่ถูก พอค่อยๆฝึกหยุดแล้วยิงเป็นจังหวะนะครับ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ผมเริ่มยิงโดนขึ้น เริ่มชนะไฟท์บ้าง เพื่อนเริ่มได้ลุ้นเวลาแบบว่ามาเจอกับผม ไม่ใช่ เพื่อนเริ่มได้ลุ้นเวลาแบบว่าเพื่อนตายก่อนแล้วก็มาดูผมเล่นอย่างเงี้ย เพื่อนก็ได้ลุ้นมากครับ โอเค อั้น นั่นแหละ นั่นแหละดี อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้แบบเป็นโมเมนต์ที่แบบเพื่อนสอนเราเล่นไปในตัวนะครับ ก็ถือว่าได้ความสนุกอีกอย่างหนึ่งเลยนะ และข้อผิดพลาดข้อสุดท้ายนะครับ ที่หนักๆเลยสำหรับผมนะครับ ก็คือว่าไม่ใช้ skill ไม่ใช้ skill นะครับ นั่นแหละก็คือว่าพูดจริงๆอะไรก็คือว่าแค่ยิงให้โดนก็ยากแล้วนะครับ พอให้มากด skill อีก ผมก็ลืมไปเลยว่ามันมี skill ให้ใช้ หลายรอบจบเกมผมก็ไม่เคยซื้อ skill เลยเพราะว่า skill มันไม่ได้ใช้นะมันเต็มอยู่ตลอด จนถึงขั้นสารภาพกับเพื่อนไปว่าแบบว่าเฮ้ย กูลืมไปเลยว่าแม่งมันมี skill กูเดินยิงอย่างเดียวเลย <laughs> ผมก็สารภาพกับเพื่อนอย่างนี้ไปนะครับ จนมีครั้งหนึ่งนะครับ ผมตายเร็ว แล้วผมก็เลยไปนั่งดูเพื่อนเล่น เห็นเพื่อนกดใช้ skill แบบเต็มที่เลยทั้ง flash ทั้ง smoke ทั้ง ulti มีจังหวะก็แบบกดใช้นะครับ เปิดทางให้ทีมบุกเริ่มเล่นได้ง่ายขึ้น ผมก็เลยแบบอ๋อ เกมมันต้องใช้ skill ด้วยนี่หว่า มันต้องใช้ skill อย่างนี้นี่หว่า มันไม่ใช่แค่เดินยิงนี่หว่า ตั้งแต่ตอนนั้นมาผมก็พยายามที่จะหัดใช้ skill แต่ก็ต้องบอกตรงๆอีกว่าบางทีผมก็ยังลืมใช้อยู่ดี เพราะว่าผมมัวแต่โฟกัสที่การยิงนะครับ แต่พอเวลาที่ผมได้ใช้นะ มันเห็นเลยว่าทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆเข้า site ได้สบายขึ้น แต่ก็มีพลาดเหมือนกันอย่างแบบผมก็แฟดใส่เพื่อนเนี่ย เป็นตัวฮาเลย ตาเพื่อนบอดหมด <laughs> นะครับ ก็เป็น moment ที่แบบฮาได้สนุกสนุกกับเพื่อนไปนะครับผม และนี่แหละครับก็คือทั้ง 3 ข้อผิดพลาดนะครับที่ผมทำตอนที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ นั่นก็คือข้อที่ 1 เลยนะครับ ไม่ตั้งค่า Sens และข้อที่ 2 ก็คือเดินยิงด้วย แล้วก็กดยิงค้างด้วยนะครับ และข้อที่ 3 ก็คือไม่ใช้ skill agent หรือว่าไม่ใช้ skill ของตัวละครของตัวเองเลย เดินยิงอย่างเดียว ที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่าผมนะครับไม่อยากให้มือใหม่คนอื่นๆนะครับ ไม่ต้องพลาดแบบผมนะครับผมโอเค แล้วคุณล่ะครับ ตอนเริ่มเล่น Valorant นะครับพลาดอะไรบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยเพื่อผมจะเอามาเล่าในคลิปต่อไปด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย